ถ้วยนะคะ ให้ไอติมคนละแท่งเลือกเลย
พ่อพี่เจ้าวันนี้เสร็จอะไร
เปิดเอาเลยอันถุงมานี่ก่อน เลือกเลยเลือกเลย อันไหนดีคะ อันไหนดีคะ
โคโค เจ๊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 
เอาโค้กเหรอ
พูดติดอ่างอีกแล้วนะคะ ไหนตัวไหน
ตอนนี้
โอ
ค้น
ยฮารุล่ะ โอ้ฮารุเป็นตัวนี้ไปเลยค่ะ ไปนั่งกินเลยค่ะ
ใหญ่
โอ้ได้อันนี้เหรอคะน้องแอนฟิล
ว้ายายคุณแม่แกะให้หน่อยครับลูกไข่
จ้ะ ว้ายแกะไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะคะ ต้องแกะเองค่ะ ฮารุแกะได้แล้วหนูไปให้ฮารุแกะให้ไป
โอ้
นี่ ระวังร่วงไม่ได้กินนะ
โอเค
ได้ไหมเนี่ย
นี่ได้แล้ว
ฮารุได้กินแล้วนี่โอ้โหอย่างสวยงาม
ไม่ได้แล้ว
โอ้ยฟิวก็ได้แล้ว <laughs> เอาออกจาก ออกได้ไหมน่ะ ดู ทำหน้าดูดิ
หน้าเหมือนลิง
ทำหน้าเหมือนลิงเลยพี่บอก